ไทรอยด์หายขาดได้จริงหรอ ไปฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับ ขึ้นอยู่กับสาเหตุและประเภทของปัญหาไทรอยด์ที่เป็นอยู่ครับ เพราะโรคไทรอยด์มีหลากหลายรูปแบบ และการรักษาหรือโอกาสหายขาดก็จะแตกต่างกันออกไป 1. ไทรอยด์ที่อาจหายได้ ไทรอยด์อักเสบชั่วคราว เป็นการอักเสบของต่อมไทรอยด์ที่เกิดจากเชื้อไวรัส เช่น หลังติดเชื้อทางเดินหายใจ อาการอาจเริ่มจากไทรอยด์ทำงานเกิน แล้วจะกลับมาเป็นปกติได้เองภายในไม่กี่สัปดาห์ถึงเดือน โดยไม่ต้องใช้ยาตลอดชีวิต ภาวะไทรอยด์ทำงานเกินชั่วคราว เช่น เกิดจากการตั้งครรภ์ หรือผลข้างเคียงจากยาบางชนิด เมื่อสาเหตุหมดไป ไทรอยด์อาจกลับมาปกติได้ ขาดไอโอดีน หากไทรอยด์ทำงานน้อยลงเพราะขาดไอโอดีน การเพิ่มไอโอดีนในอาหาร เช่น เกลือเสริมไอโอดีน อาหารทะเล อาจช่วยให้หายได้ 2. ไทรอยด์ที่ควบคุมได้แต่ไม่หาย ฮาชิโมโตะเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายต่อมไทรอยด์ ซึ่งมักจะเป็นเรื้อรัง ถึงแม้ว่าจะไม่หายขาด แต่สามารถควบคุมได้ โรคเกรฟเป็นโรคที่ภูมิคุ้มกันกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ทำงานเกิน บางคนอาการอาจจะสงบหลังจากใช้ยาต้านไทรอยด์ 1-2 ปี แต่ก็มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำ และบางคนต้องรักษาด้วยการผ่าตัดหรือกลืนแร่ จึงทำให้ไทรอยด์หยุดทำงาน และต้องกินยาฮอร์โมนไปตลอดชีวิต 3. ไทรอยด์ที่รักษาด้วยการผ่าตัดหรือวิธีอื่นๆ ก้อนไทรอยด์หรือมะเร็งไทรอยด์ ถ้าเป็นเนื้อร้ายจะต้องผ่าตัดออก อาจหายจากมะเร็งได้ถ้าตรวจพบเร็ว แต่หลังผ่าตัดร่างกายจะขาดฮอร์โมนไทรอยด์จึงต้องกินยาทดแทนไปตลอด